หอย
เราจะไปได้เลยครับ
ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้าคลองโคนปลายทางวันนี้คือหาดปึกเตียนนะครับ
รถมันต้องไปคอย
สะพานคลองโคลนสายเข็นนะครับ คุ้นเคยกันดี เห็นแล้วคิดถึงตะคริวหนุบหนับ
อันนี้ไม่ใช่ทางด่วนค่ะเลย
ถึงแล้วครับ เป้าหมายของเราในทริปนี้นะฮะเบลาโน่นะครับภาษาสเปนนะครับ ตัว V เขาจะออกเป็นเสียงตัวบอใบไม้ของเรานะครับเป็นเบลาโน่ แปลว่า summer ทางเข้าจะอินดี้นิดนึงนะครับ ส่วนตัวสุดๆ feel เหมือนมาพักบ้านเพื่อนนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ก็นะครับเบราโน่พอดีมีโอกาสร่วมงานกับคุณจ๋าเนาะที่นี่นะครับเป็นธุรกิจครอบครัวของคุณจ๋าเขาช่วยออกแบบหลายๆส่วนรวมถึงจอนโดนี้ด้วย อายุของดีไซน์นี้น่าจะมีสักประมาณ10 ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่โลโก้อะไรเงี้ยป้ายต่างๆโบรชัวร์ sales kit ถ่ายรูปก็ถ้าเผื่อยังเข้าไปตามเว็บไซต์ต่างๆอ่ะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นภาพที่ใช้ 10 ปีก่อนยังใช้ได้อยู่ กินข้าวก่อนเราก็ไปเล่นทะเลกันนะ ทำนิ้วไงโอเค คือมาถึงก็กินเลย ก่อนที่มันจะสลายฟอร์มอีกครั้งปลาหมึกทอดกระเทียมไข่เจียวหมูสับไก่ มะม่วงหิมพานต์แล้วก็ยำทะเลอร่อยมากด้วยความที่มันเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะเขาก็ให้คนในท้องถิ่นเนี่ยอยู่กันแบบยั่งยืนน่ารักมากอาหารอร่อยสุดๆมานี่แบบว่า ไม่ต้องไปออกไปหาอะไรกินที่อื่นเลยอร่อยไหมคะ
ก็ไม่ได้เมานะ
จ้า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 ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ ไปเลย เนี่ยครับ ที่นี่ก็จะเน้นความเป็นส่วนตัว สูงนะครับ ก็จะได้พักผ่อนกับทะเลแบบ seafront จริงๆ ไม่มีอะไรมาขวางกันนอกจากหาดทราย ฝั่งนู้นก็จะเป็นถ้าเผื่อคนชอบแบบโรงแรมใหญ่หน่อยแล้วแคชเชอรีนาอยู่ตรงนู้นนะฮะฝั่งนู้นแบบเบราโน่ก็จะเล็กกว่า แล้วก็ homey อ่ะรู้สึกเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนแบบนั้นนะครับถือว่าดีมากอ่ะ ใน ละแวกนี้นะ แล้วก็ราคาโอเคด้วย ดูวิว โคตรคุ้ม
โอ้ยตายลูกตายป๊าป๊าจะกิน ป๊าป๊า
ให้ดูรู้เปล่า นั่น
เดินไปนู่น
ลูกนี้เขาบอกเลิกสิเหรอ เล่นชาย แต่เล่นชาย
อยากเล่นทราย ที่จริงช่วงนี้ <coughs> พายุเข้าเจอฝนน้อยมากนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ หลายคนที่ออกท่องเที่ยวช่วงนี้อาจจะเจอถึงขั้น <laughs> พายุเต็มๆ นี่คือเรามาที่นี่ตั้งแต่เริ่มโครงการจนมันเสร็จนะครับ
ไปเดินไปนู่นเลย
จนแต่งงานก็มาจัดงานแต่งงานที่นี่นะฮะท้องก็มาครับ ลูกคนแรกก็มา ลูกคนที่สองก็มา เรียกว่ามาที่นี่มากกว่า10 ครั้งแล้วผมเนี่ย เหมือนเรามีบ้านพักตากอากาศเป็นของตัวเอง โดยที่แบบจ่ายค่าดูแลปีแล้วแบบไม่ถึงหมื่น มีแค่ปีที่แล้วมั้งที่ไม่ได้มา คือมาที่นี่เกือบทุกปีครับ โคตรชิล
วันนี้เราจะมาถ่ายรูปนะครับยังถ่ายรูปอยู่นะครับเมื่อกี้เริ่มโดนยุงกัดครับ
เมื่อวานมาถึงมีคนมาพักแค่3คนเองนะครับเด็กๆชอบมาก ทั้งหมดจะมีห้องพักมา 12 ห้องก็คือ 2 ห้องนี้เขาจะถูกกันไว้เป็นของครอบครัวคุณจ๋าเองนี่แหละ ใครที่ชอบสไตล์เงียบๆมากับครอบครัวไม่ได้แบบ ต้องการสีสันเสียงดังใกล้แหล่งท่องเที่ยวอื่นมากมายอะไรเงี้ยผมว่าที่เนี้ยเหมาะมากปึกเตียนหาดเจ้าสำราญก็ใกล้ๆสไตล์ครอบครัวผมไม่ไปไหนอ่ะอาหารอร่อย กาแฟได้ทุกอย่างราคาไม่แพงสระก็สระน้ำเกลืออะไรเงี้ย ชิล จะกลับแล้ว นะครับ แล้วก็ก่อนกลับปิดท้ายด้วยกิจกรรมครับ พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงลอยกระทงเนาะบ้านผมก็ไม่ค่อยลอยกันหรอก เปลี่ยนมาเป็นเก็บขยะแทน เปลี่ยนจากสร้างขยะมาเป็นช่วยกันลดขยะพลาสติกเยอะสุด แป๊บเดียวนี่ล้นถุงเลยอะ
ขยะครับลาโกโก้